สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีตระกูลเมนบอร์ดหลายๆแบรนด์เลยนะครับทำการเปิดตัวในส่วนของชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับชิปเซ็ต Z170 นั่นเองนะฮะจากทาง Intel และแน่นอนครับวันนี้ครับผมมาที่งาน ASRock ครับตอนนี้ครับ ASRock 100 Series Motherboard นะฮะแน่นอนครับว่าทาง ASRock ครับตอนนี้มีการเปิดตัวในประเทศไทยแล้วในซีรีส์100 นั่นเองนะครับโดยวันนี้ครับมีหลายตัวเลยทั้งซีรีส์เกม Overclock นะครับหรือรวมการใช้งานธรรมดาอย่างซีรีส์ Extreme นะครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าในงานมันจะมีเปิดอยู่ประมาณ 3 ส่วน มีเมนบอร์ด แล้วก็มีตัวนี้ครับ B-Box แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัว G10 ตัวนี้จะเป็นเหมือนเราเตอร์กึ่ง PC ตัวนี้ครับตัว B-Box นะฮะ นี่ครับแตงคอมมายึดไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้คือตัวอะไรนะ B-Box รีบไปไหนแล้ว <laughs> ตัวนี้คือตัว B-Box ตัวนี้ก็เป็นเหมือน mini PC 1 ตัวนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกใช้งานกัน พอร์ตด้านหลังก็มีมาครบเลย มีทั้ง HDMI DisplayPort USB 2.0 พอร์ต LAN นะครับ ก็เหมือนว่าเป็นเครื่องหนึ่งเราสามารถเล่น การใช้งานแบบ PC ได้เลยนะครับ ก็ไว้ดูหนังฟังเพลงได้ โดยที่ไม่ต้องพกเครื่องใหญ่ๆนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะที่เริ่มมาทำการตลาดในช่วงนี้นะครับ จากทาง ASRock ต่อมาตัวนี้ตัว G10 AC 2600 เป็น Gaming Router ก็ อารมณ์เหมือนการใช้งาน Router รวมกับ PC Mini PC นั่นเอง มีการ stream ผ่านหากันได้ เปิดแอป Android ทั้ง ของ Mac ด้วยนะ อันนี้ซึ่งรายละเอียดเนี่ย ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ลักษณะตัวกล่องคล้ายๆเหมือนเครื่อง PlayStation <laughs> นิดนึงนะฮะ มีมาให้ 2 รุ่นนะ รู้สึกตัวนี้เขามา จะเป็น ASRock Gaming นะครับ ต้องบอกว่า ASRock Gaming เหมือนโลโก้เขาจะเปลี่ยนไป นี่ฮะ จะเป็นเหมือนตัว M นะครับ เอาละฮะนี่คือ 1 ส่วนนะครับของตระกูล Z170 Gaming ITX นะครับ AC ตัวบอร์ดมีสีสันที่สวยงามมากไม่ว่าจะเป็น Heatsink ส่วนต่างๆนะครับแน่นอนว่า ASRock นะครับก็ต้องชอบทำบอร์ดไซส์ขนาดเล็กมาอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจ อันนี้เหมือนว่ายังทำไม่เสร็จหรือเปล่านะเพราะไม่มีโลโก้ ASRock อะไร ก็เป็นขนาด ITX นะครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นบอร์ดสีเขียวนะขอบเขียวเลยเป็นรุ่นใหญ่เลยนะฮะจะฮาไปไหนล่ะ อันนี้เป็นบอร์ดตระกูล Z170M ITX AC ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดแบบใช้งานแบบเครื่อง mini PC เล็กๆนะครับ mini ITX เคสเล็กๆนั่นเอง ก็เขายังเปิดให้เขาเรียกว่าอะไรอะผลิตออกมาให้ใช้งานกัน มีพอร์ตครบทุกการใช้งาน ต่อมาส่วนหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นส่วนของ Pro Series นะครับ ก็เป็นส่วนแบบการใช้งานทั่วไป นี่เลย ดำทอง อารมณ์แบบเหมือนยังพ่นสีไม่เสร็จ <laughs> แต่น่าจะเป็นสีนี้นะ สีหลัก อันนี้เป็นตระกูล Z170 Pro 4 นะครับ ซีรีส์การทำงานก็จะมี Extreme กับ Pro อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นรุ่นที่รองๆลงมา มีแบบ มีตัวปิดส่วนของ Back Panel มาด้วยนะฮะ ก็สวยงาม โดยตัวนี้เนี่ย Heatsink สีหลักเขาจะเป็นสีแบบเหมือนทองแดงเนาะ รุ่น OC ก็จะเป็นพวกดำเหลืองนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ Pro 4 อันนี้ Pro 4S อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กรองลงมานะครับ อันนี้เป็น Pro 4อ่ะ Pro 4S เหมือนกัน Z170 เอยังไงล่ะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ แต่เป็นขนาดคนละไซส์ โอเค นี่คือส่วนของซีรีส์ที่เอาไว้ทำงาน Pro นี่ก็มีทั้งหมด ทีนี้ครับ มันมีไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของซีรีส์ gaming นะครับ น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น
It's slipping through our hands. We're sinking in the sands of forever. Light, surrender
อีกส่วนหนึ่งครับ เป็นส่วนของ Extreme นั่นเองซีรีส์ Extreme เป็นซีรีส์ที่เน้นการใช้งานแบบทั่วไป แล้วก็เน้น performance ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ SLI Crossfire X ต่างๆ นะครับ จะมีการใช้งานเยอะ และที่แน่ๆครับ พอร์ต SATA เยอะมากๆเลยนี่ เพราะในส่วนของซีรีส์ Extreme เนี่ยเขาคือจะเป็นเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับดำทองครับสวยงามจริงๆ นี่ Sound ครับ Pretty Sound 3 นะครับ มาในรุ่นที่ 3 แล้วในซีรีส์ใหม่นี้นะฮะ Heatsink มาสวยงามเลย คมๆ นะครับ สีดำด้าน ตัดกับสีทองแดงนะครับ คือจะทองก็ไม่ทองนะ จะเน้นเป็นแบบทองแดงเลย นี่ครับ ช่องสล็อต PCI สล็อตนะ โอ้โห มาเยอะเลย อันนี้คือรุ่นใหญ่สุดนะ จะเป็นตัว Extreme 7 Plus นะครับ จริงๆ แล้วซีรีส์ Extreme เนี่ย ตั้งแต่รุ่นเก่าๆ มาตั้งแต่ Z77 Z68 เนี่ย Extreme จะมีหลายซีรีส์เลย ยันเป็น Extreme 11 ที่จะเป็นบอร์ด EATX นะฮะ ถัดมาครับ ถัดมา อันนี้ Extreme 6 นี่ หน้าตาก็จะคล้ายกันนะ นี่คล้ายๆกัน ก็ลดหลั่นในเรื่องของพอร์ตการใช้งานต่างๆลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นซีรีส์ Extreme 4 นี่จะเป็นน้องเล็กนะครับในตระกูล Extreme ต้องบอกว่าหน้าตามันก็แทบจะไม่ได้ต่างเลย ต่างแค่ตัว sink ในเรื่องของภาคจ่ายไฟนะครับ ที่จะใช้วัสดุต่างกันนะฮะ ตัว sink chipset ต่างๆ นี่ฮะ จะเห็นว่าพอร์ต SATA ต่างกันมากนะฮะ โอเค อันนี้คือ รุ่น Extreme 4 อันนี้ Extreme 7 Plus ทีนี้เดี๋ยวเราขอข้ามในส่วนของตัว OC Formula ไปก่อน เพราะว่าสื่ออื่นเนี่ยทำการพรีวิวเหมือนกันอยู่นะฮะ ทีนี้ครับมาดูส่วนของ Gaming ครับ มี Gaming K4 กับ 6 Plus K4 ครับนี่ เป็นบอร์ดขนาดเล็กนะครับ Gaming ยังมาเหมือนเดิมครับ สีสันเป็นดำแดงนะฮะ สวยงาม sound card ก็เป็น Purity Sound 3 เช่นเดิม ทีนี้ครับ ตัวที่น่าสนใจมันคือตัว Gaming K6 Plus นี่ครับที่บอกว่าโลโก้เหมือนเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นคล้ายๆเหมือนตัว M นะฮะ ต้องบอกว่าแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าส่งมาที่เว็บไซต์เราเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะทำการพรีวิวให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆ ใครนะครับที่สนใจที่จะเปลี่ยนเครื่องนะ ไม่ใช่อัปเกรดนะ เพราะว่าอัปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่คุ้ม เพราะมันต้องเปลี่ยนทั้งตัวสล็อต ของตัวแรมนะครับ เปลี่ยนทั้ง CPU เปลี่ยนบอร์ดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่ที่กำลังเข้ามาแทนที่ซีรีส์เดิมๆนะครับ ก็ใครที่กำลังหาอะไรของใหม่ก็น่าสนใจเหมือนกันครับกับ ASRock เพราะหน้าตาเขาเนี่ยหล่อขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะเหลืออีกหนึ่งตัวเดี๋ยวรอมาดูกันกับตัว OC Formula ครับ
Time it's slipping through our hands. It's hard to understand, but remember, we rise and we fall.
มาถึงอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัว OC Formula แน่นอนว่าในงานนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นไฮไลท์เลยและคนติดตามเยอะมากนะครับ เราก็มาดูส่วนต่างๆกันนิดนึงนะฮะนี่ครับภาคจ่ายไฟใช้รูปแบบ 8 pin กับอีก 4 pin 1 ชุดนะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ยใช้ทั้งหมด 18 เฟส ถือว่าเยอะเลยทีเดียว Support DDR4 bus ของ RAM DDR4 เนี่ย 4133 OC นะครับ พอร์ตการใช้งานต่างๆของการ OC ก็มีครบเลยนะ นี่ทั้ง USB 3.0 ที่ใช้ เวลาต่อด้านนอก Test Bed นะครับ ตัวนี้ก็ตัววัดจิ้มวัดไฟนะฮะ ดูพอร์ต SATA ครับ ให้มาเยอะมากเลย นี่ครับ สล็อต PCI 16x สีเหลือง 4 สล็อต ต่อ 4 way ได้นะ SLI ใช่ มีหมดเลย ถือว่าเป็นอีกตัวน่าสนใจมาก และตัวนี้ครับ Ultra M2 มา 3 พอร์ตเลยนะครับ ตรงนี้ เรื่องซาวก็ไม่น้อยหน้าครับ Priority Sound 3 นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ต้องบอกว่ามาตัวเดียวจริงๆกับ OC Formula นะครับของ Z170 ซึ่งรายละเอียดเนี่ย แน่นอนว่าต้องรออีกนิดนึงครับเมื่อเขาส่งมาที่เว็บไซต์เราเราจะทำการ Preview Unbox ให้ดูกันนะครับ นี่ฮะยังคงคอนเซปต์เดิมของ OC Formula ก็คือการใช้งานแบบ Test Bed นะฮะก็จะมีปุ่มการใช้งานต่างๆ มาให้ด้วย เพื่อการใช้งานที่รวดเร็วและง่ายนั่นเอง โอเคฮะ ก็ประมาณนี้กับ Z170 OC Formula นะครับ ก็ต้องบอกว่าในงานนี้นะครับ มีการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ 3 แบบนะครับ ก็มีตัว B-Box นะฮะ แล้วก็ตัว Router Wi-Fi ตัว PC เนี่ย PC Router นั่นเอง แล้วก็เป็น ASRock ในหมวดของ Mainboard นะฮะ ทั้ง 3 ซีรีส์นะครับ ก็รอติดตามครับว่าพอเข้ามาประเทศไทยแล้วจะมีรีวิวเมื่อไหร่นะฮะ ต้องรอดูว่าเขาส่งมาเมื่อไหร่นะครับ แน่นอนว่าเราจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ งานจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Time is slipping through our hands. We're sinking in the sands of forever. Light, surrender to.